หาละเกดบวกเนบกอดิกกะเดเนาะหมุดกอพี่พึงคนอาตราสมาติติดกวดอโพธุจันลิเนี่ยตะลกิ๋วแหละออกเม็ดมันโอหิวะใจเตอะต๊ะเสบะมานะโจตตอคลอเรมุนโตเดเข้าสดอัตตเกษาะเข้าสดออนไลน์ป้าละรักซอดไข่นกะไหนจะโวยกุบโลตาลีปาชาตนายิที่ดาเกษาะไข่อีแอโดเปปลาบดปุวะเนาะ နိပလောဝေဒာတမီညိုင်ကြအခေါ်တောနယ်ဖိချိုင်အကကူဝဲသောဘအသီလေကလကတုစကူတတ်အမေရိကဘဘမူဘဒဆစ်ဟာဒေါ်ဒခရူလလေဘနဲ့အဝေဒာကတုစကူချူရပဘာဟေကုဟပဟာတာနီလောပကတဲမာဒီနော်အခေါ်တာနယ်အဝဲကလေဖိတချင်းနူမီသော แต่เนี้ยชิลลุยต้ะชิลุชิยลยชิลุชิลลุยโอ้สตาลอดปุ๋เอาไว้สิกรนเลเว้ยก็กัวแล้ตาสอสีเวดาดีแน่นอนเว้ยเวได้ไหมอ่ะคนต่อจอจมื่อเราบ้าตากระตูสโกแล้วกันเลกรละกตูสโกเนะบ้าข้าตาชาตาปุอจอาไต้กับการค้าธุรกิจการลงทุนการเงินอุตสาหกรรมเอาไว้เนี่ยไม่มกลัวไว้กว่รละอาเรื่อดูเลน่น သောလကသပ်သကကပအကောမမာလောလလောမခခော။ရခက်ခိခကခအန်သ့ပောထာသောထာနှ်အဝာသခဲတပါ။အင်သခလ်တာလခပခလမခကန်အကပခြ်။ チェコベダレトラムオリドココメテパバネノポアレタトゥイネウェカバットカトソクトロサデトラムアプガバムバダロノショモココテレパレエバノレタケラウネバヨベダレタシタケトロガハトアティアボククラネグアゲテロジュロトウェプガテパチベガレタクシヤタクウジェノ แกดังสออแต่ชีวิตต่อลุยราคิดตคิดีเแย่ปรามีเลยจีรยุทธ์วังสับตะการเนเมวเวดาปะให้กุเอเผากอโคกเจาปกระตุเซตาแล้วรลอดดูปุ๊เนาะเอาวปับพาอยเพมือเขลนหลอดแต่หนีใหญ่เนาะปะมีเลพิชายชุนหาวัชิระตะไกเนาะเมวเวด้า ก็คืเกสก็รองนายรัฐมนตรีต่าเก็คือสเกเนโอ้ก็อดุมก็จะเตะปุ่นเนาะอาคุตาเนอเวด้าป้าพลาทวด้านาดอป้คืดอเป็นดอผ่ดบ้าก็เลยจิเถ้เจิดเถ้ามาเป็นเตมะคางเนาะอาเวดโกบุเวด้ กต่อซ่กกต่อซ่าเลวก็เลยอุตกเว่าละก็ไม่เหงากระดตะคุ่นเลยเลานเอเอาเวดหก้ไว้าดก็ให้คุยผ่าตาบ้าขาเลซีวายยมใหบ้าขเลที่กอตาเบลบ้าขเลตาเนบลูเนพูดอบ้าขเลเปล่าลากตัวตาเซเปล่าลกให้คุยผ่าตาสิฟิปะเหออุปติกกว่าได้เนาะเอาไว้เนี่ยป้าเดี๋ยวได้พารติพันสักเนาะวิรัติวิรัตตกะเอาเว้ได้เนี่ยเจ้าเต้ก็ประธานที่ประสานโยบาย ของนายกรัฐมนตรีเอาไว้ไม่ไป้กลับไปรอเช่นนองกให้กู้ด้อันดุกเตอร์ตะกะเลยก็ขั้วงอดอกป้าดูไว้ดอกด็อกเตอร์สุภวุฒิหน่อสายเชื้อตะกะเลยเอาไว้ได้มาตาบักขาเลยเปโดมาเสปโดเนอะเอาไว้ได้ในอดชิดโลตะโกตะเลยพิสโนโลอักกอร์เรตตะคือเลยอาหาท่อนเลดีเลยโดนัททรัมป์ ablodwa ablodwa le america dipa ni no no me the play like a malata ka so so kwa me the kwa ba no yaka krey le jao la do we no ta o se pha ni wi do ma monitor de dan do ko chirayut si weda di e no ta le ta ka to sa le ka ta ka to sa op ku to ko dablon ya inep ka ma che pa tor kwa kwa ก่อเมริกาทรามตาโชกโม่ตากุยตาผักแล้วก็เจกกปาเดเนาะตาคุยลอกรอคุยลอเจี๊ตาชาตาปุยเลยเฮเลยอยู่ก็ไม่เก็บปช่วเนี่ยตาไม่เกปูเหวดเนี่ยปะกบั้สู่ปูแวยุรศาสตร์กลุ่มกลุ่มสินค้ายุรศาสตร์ของไทยเนาะเอาวันนั้นตาเลยยุรศาสตร์เนี่ยปะกอเลยตาตกเกลยคุสิเปลี่ยนนี่เปลี่ยนนี่เลอะในกมาเลยตากระกระรัว ti ko no le na duto votato claire le me colle meme le missione abaye na ke a veda i jukasat de missione local ofa do teveda bahaduk to le kocote a tapotalita sutasata kritasata taw taw le kbach chue tit pha do ပါကလာเทคโนโลยีလာအဝေဒကမ္ဘာပွေဝေဒလေကွန်အမေရိကနော်အဝေရနည်းနည်းလူချီခုလာကကြသူဘတ်တို့อยู่หนานตุ้มอ่ะကိုစာเนี่ยကော့ချတ်တဲ့ဘာဆဲလောအချိုတာဘတ်လဲတတ်တာလာခိုင်းနော်ဘတ်လဲပွခလူ ठी เว่นချက်ရွှတ်ဝါဝဲအမေရိကတဲ့ကိုယ်จอร์ကိုခီကိုจ่าသို့နော်ဘကတဲ့မဘနာပေါညောနေနော် ดอปัวเให้กูตาสิตผ้าเนาะเลอคือดอปุกาเลคอมเพนีสิผ้าเวปบับบู่ทอลอสซเนาะดอกปัวเลอกอมาตะกู้าเล็กก็อเมริกาเด็กก็จะเตะดอเมริกาสิผ้าเล็กก็ปูเวปบบบฟลที่ลอสซอุปู้ตะกู้ให้กู้เว็บลอสซ่เนาะดีโซเล่เวกเลที่เลตะเกอเวดาเดทรัมป์ปุกิผ้า เนาะที่เรเลือกเอาเวสต์ก็ต่อสาจยอเต้ก็เวสเสริมความพร้อมในการเจรจาเนาะเอาเวสต์น่าเวเลตากลียดอุตกอเมริกาตะบลอยใหญ่เข้มาหลอมมาคุยเวด้าอาตาบากิกูก้มาหลอมมาคุยเวอเมริกาอาตาสาท่อออกล้ท่อเนี่ยเวลาตาคุตาเซเนตุด้วยเจ้าเนี่ยมันอ๋ออาคุตาเนี่ย ก็ผู้ี t เว้ตบลอเรื่องชีวิตอนชิวิตต่อตัวนี้อย่งวุ่นวตชิตอผู้ที่ดต่อชีวิตตอเนีเว้ก็หาเราแล้ก็จดเตดมก็เลยเว้สูวัชชิตันดสิเนาะเอาเว้ไม่ต้องส้เลยเออดูเหตุผลเรดอปว่บัมตดเลยดีตอเตนี่นับปาเพดตรงเอาต่ละนยสปีนั่นจอดูเลยเมื่ออเมริกาดีปังเั a เว้ะที่าเม่อเมริกาใครเอาเว้ก็ตา ပကတမတပိချယ်မေဦးလာရတော်တော့ကကခိုလည်းမဲစင်ချစ်ဖိင်းတချောလာတာတော့ပါပါတရူနာကေအမေရိကသော့ပွဲနေတရူ othor အမေရိကတာခိုတာပွဲလုဖောကိုနဲ့ခေါ်ချီမေဘွယ်ချီအားလဲခေါ်ချီဘလမလာခကြညာခေါ်ချီလူရခေါ်ချီနူရလည်းနေညာအကောဒါနဲ့အဝဲကေတော့တပိချယ်မေလုတာနိယခိုနေကောချောတဲ့နေအဝဲပါ good cobra ta khoi ta ya ni to the to weda pua la thoda ko america ba no ni to to the pla weda le pua le a o to pu ko a ki pur chu ko to ruba ne a web ba ko kles le to weda le washitan ni no no a we me ta ko so khu ko pu no le yate a ra ke ta no ta so ko we tho ba no ta lu do ma la le to pua le po tho ya le ta so to ta pe ji no ba ဒီမက်တီလာတက်ဆောလာထော်လထီရူကောเซနေအာနာကတဲဘပါအုဒမှုမက်တဲလုလို့နော်အာအချိုခလေးလဲထော်လထော်ယူရော့ပါကဲဒော့ပွဲကွာနေယူအချိုခေပွဲတော့တာယူရော့ပါကဲ